เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Zylnazter นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมใหม่เลย เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเลยนะครับสำหรับ MCGG หรือ Magic Chess Go Go นั่นเองฮะบอกว่าชื่อชื่อเกมก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึง บางคนที่เล่นเกมหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยรู้จักแน่นอนก็คือเป็นเกมที่มีอ่า inspire นะครับ มีแรงบันดาลใจมาจาก Mobile legends Bang Bang นั่นเอง ก็จะมีการนำฮีโร่ต่างๆของ Mobile legends Bang Bang มาอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำฟีเจอร์ต่างๆของเกมนี้เพราะเนื่องจากเพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็เป็นแนว Auto Battler ที่เราเองก็ชื่นชอบมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องออกตัวก่อนว่าผมเองไม่เคยเล่น Mobile legends Bang Bang ดังนั้นบาง skill บางตัวผมอาจจะไม่รู้จักแต่เท่าที่ลองเล่นมาเล่นง่ายเข้าใจไม่ยากเลยแล้วทำสามดาวง่ายมากๆเดี๋ยวพาไปดูฟีเจอร์ต่างๆของเกมนี้ก่อน อันนี้เป็นกิจกรรม login ได้ได้ตัวละครนะไอตัวละครพวกนี้นะครับจะเป็นเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าถ้าภาษาไทยมันชื่ออะไร เพราะว่าถ้าภาษาอังกฤษมันคือ Commander อันนี้เราเรียกอะไรผู้บัญชาการอ่ะ เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าผู้บัญชาการนั่นเอง ผู้บัญชาการทำอะไรได้ ผู้บัญชาการจะเป็นตัวละคร นักวางแผนที่ยืนอยู่ข้างๆเราเลย ยิ่งปลดดาวไปเนี่ย ก็จะมี skill ที่ช่วยเสริมการต่อสู้ในสนามได้ดียิ่งขึ้นด้วย คือเราวางตัวบนบอร์ดอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมผู้บัญชาการสามารถช่วยเติม damage หรือช่วย buff อะไรได้ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับ ก็ยกตัวอย่างตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเป็นในส่วนของไลลานะครับไลลานะครับเป็นจะเป็นตัวละครที่วางโฮโลแกรมช่วยเรา ซึ่งโฮโลแกรมเนี่ยจะทำ damage เสริมให้ในทุกๆ สอง วิขึ้นอยู่กับ stage map นั้นๆด้วยนะครับ damage ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ผมปลด สอง ดาวแล้วนะครับ ปลด สอง ดาวก็จะได้ในส่วนของโฮโลแกรมภัยพิบัติสุดเร่งรัดนะครับโฮโลแกรมของไลลาจะยิงเลเซอร์พุ่งทะลุศัตรูสร้าง damage กายภาพเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับก็จะทะลุเป็นเส้นตรงเลยเป็น piercing นะครับแล้วก็ยังมี skin ให้เลือกด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากเหมือนใครนะครับผมต้องบอก skin น่ารักมากๆ แล้วก็จะมีพวกแบบว่า special attack อย่างนี้ด้วย เวลาเราไปปิดเป้าหมายได้น่าจะใช้ตอนนั้นแหละคิดว่านะ ดูจากเอฟเฟกต์แล้วอ่า skin ฮิคาริสาวน้อยพลังแสง อันนี้น่าจะเป็น skin collab แน่เลยใช่ไหมแล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะมาแนว assassin แน่เลย ซึ่งพวกนี้สามารถเก็บเงินในเกมมาซื้อเอาก็ได้นะครับ หรือใครรีบก็เติมก็ได้นะครับ เออบางตัวก็คงให้เป็นทอง นี่ไง เมื่อมีผู้เล่นถูกกำจัดได้รับทอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ตามมูลค่าแนวรบของพวกเขา อู้ ก็คือถ้ามีคนที่ตายก่อนเราก็คือเราได้เงิน โอ้ ต้องบอกว่าผู้ผู้บัญชาการก็มีส่วนเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่เราจะวางแผนเล่นพอสมควรเลยนะครับ อย่างบางคนชอบไปเล่น late game ก็อาจจะไปเลือกตัวแบบสเกลตามเกมไปเนาะเนาะแล้วก็ร้านค้านะครับจะมีในส่วนของสนามใหม่ สนามเกมนี้เขาก็สวยนะ ก็เป็นพวก skin ผู้บัญชาการทั้งหลายนะครับผมกระดานเดินหมากเองก็มีนะครับ ก็ item ก็จะเป็นหีบสุ่มทั่วไป เดี๋ยวพาไปลองเล่นกันดีกว่า เป็นเกมที่เอ่อ ref มาจาก Mobile legends Bang Bang เนาะฉะนั้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยต้องบอกว่าคนที่เล่น Mobile legends Bang Bang น่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้ว แต่ผมอะยังไม่ได้รู้จักมาก แต่เท่าที่ลองเล่นอย่างที่บอกไปว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล่นยากเลย ค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่นใหม่อย่างเรามาก เพราะว่ามาถึงกดเล่นปุ๊บรู้สึกแบบ เอ้ย comfort ที่จะเล่นมากเลยระบบมันง่ายดี แล้วก็มันทำสามดาวง่ายมากด้วยนะครับ เรื่องคอมก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไร ถ้าคนมีพื้นฐานอยู่แล้วคือสบายๆเลย เข้าเลย ขออนุญาตเลยนะครับพี่ อุ้ยแล้วดูดิมีธงประเทศด้วยนะทุกคน ว่าแบบใครมาจากไหนยังไงอ่ะ ดูสิ อย่าให้เสียชื่อ พูดงี้ดีกว่า อย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อคนไทยครับผม อันนี้โฮโลแกรมที่ผมบอก อ่ารอบนี้เราลองเล่น comp อะไรกันดี อุ้ย อันนี้มาสองอันเลยเนี่ยลองซิ comp อะไรไม่รู้ อุ้ยแต่จริงๆมันมี มันมีมังกรให้เราเล่นอยู่แล้วอะนะ ขายนี้แล้วลงจอย ซื้อจอยดีกว่า comp อะไรวะ มอบโล่ให้เพื่อนร่วมทีมตามล่า damage เอาเอาตามล่ามา นี่ตัวตีไกลนี่หว่าใช่ไหม อัปเกรดเพิ่ม อันนี้ทำอะไรได้อะอ๋อเป็นสายแท้ง สายแท้งมันสายแท้งอันนี้ อ๋อแล้วก็ระบบอัพเวลเกมนี้นะครับ ก็เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี สี่ ในทุกๆ turn เลย ก็จะการกดอัพเวลก็คือจะกดทีเดียวแล้วอัพเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องวางแผนเก็บเงินดีๆ แต่ว่าเงินเก็บง่ายนะ เงินเก็บค่อนข้างง่ายมากๆ ไฟนี่น่าจะแรงมันคืออะไรขุมนรก โอ้ stack ไฟ อุ้ยน่าเล่นนะ เรามาลองเล่นดูไหมรอบที่แล้วผมลองเล่นมังกรไปแล้วแต่ช้างช้างเอ๋อเก่งนะ อุ้ยสนามเขาเดือดจัด item นี่นี่ต้องโยกนะ โยกให้ตัวอื่นได้ไหมแล้วเราก็ชนะไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้กำลังตื่นเต้นอยู่น่ะ อุ้ยอาไค อาไคสองดาวก่อนไหมเอามายืนก่อนไป เอากล็อกมาด้วย มีสไนเวทดาบโลโอ้ยมันเป็นตำแหน่ง flex หมดเลยอะ แต่โอเคนะไม่เป็นไร เราจะเริ่มอัพดาวกันดีกว่า นี่ใครมาอีกแล้ว อยากใส่อีกตัวหนึ่งอะอะใครออกไหมแค่นั้น สี่โคตรถึกเลยทีนี้ ไม่รู้ work ไหมถ้าแพ้แปลว่าไม่ work แค่นั้นแหละ <laughs> น่าจะชนะอยู่นะเพราะว่า comp นี้มันให้เกราะเกราะเราทั้งทีมเลย ได้กันเวทแปดสิบกันกายภาพแปดสิบแล้วทีมเราเราจะเล่นเป็นแบบว่าสายโถมอยู่แล้วผมว่าค่อนข้าง work นะ ตัวสี่บาทซื้อมาก่อนทำอะไรได้คนนี้ แอบมองอยู่นะอุ้ยเมื่อกี้เราอุ้ยนี่มันเราเรามินเนี่ยนนี่หว่า ขุมนรกมาน้อยมากเลยว่ะ ฉันอยากได้ตัวขุมนรกมากๆแล้วจบรอบนี้ผมว่าผมต้อง roll อ่ะดาวผมน้อยมากเลยครับตอนนี้ ไอหมอนี่เฮลเคิร์ดนี่เป็นตัว assassin อย่างแน่นอนไม่ต้องสืบมันกระโดดไปหาคนอื่นต่อได้ถึงเราจะไม่เคยอ่าน skill ก็ตามแต่ก็พอรู้ได้อยู่ใช่ไหมหวานหวานขายก่อนอ่ะเงินสี่สิบเอาโบนัสเราได้ดอกเบี้ยทุกๆสิบทอง limit ที่สี่แต้มโอเค เกมมันเหมือนไม่ได้เน้นให้เราเก็บเงินเยอะนี่ผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ตัว ห้า บาทมาสองตัวเล่นเก่งใช้ได้เทเรซ่านี่ไฟมาแล้ว หุยดูสู้ไม่ได้ขึ้นมาทันทีเลยว่ะแปลว่าความถึกโคตรมีผลเลยทุกคน ผมดูสู้ไม่ค่อยไหว ทีมนี้เขาก็ถึกครับ อ้ยาแพ้แน่เลย อุ้ยอ้าวเอ้าทำไมกูแพ้วะ เฮ้ย มันเหลือแค่ดอกไม้เองนะ เเราจะลงอันนี้แทนให้หมดเลย ก็นี้ สี่ไฟ อ้าว เจ้าอะไรลงต่อนึกไม่ออก นี่ก็ไฟ แล้วไฟอีกตัวหนึ่งที่เราไม่มีคือใครอะไฟสามบาทมอสโคฟเหรอ มันน่าจะแรงกว่าเยอะมาก เสร็จรอบนี้เราอัพเวลแล้วลง ใส่ให้ใครไปวะใส่ให้อลิสไป อ๋อมันใส่ของให้เองถ้าสมมติแบบเราใส่ของช้าเกินมันจะแบบว่าโอเค you so slow ละเทสลาเราไม่ได้ลงอ่ะ เราลืมมะเนี่ยอลิสนี่เอาออกดีกว่า ไม่ไหวอย่างเงี้ย ต้องจัดดีๆเราแพ้น่ะต้องโลแล้วอลิสเอาออก เฮ้ยนี่เนียนนี่หว่า ไม่เกี่ยวเลยน้องเอาออกซะ ตอนนี้อัพดาวก็น่าจะสู้ได้หมด คิดว่านะ กำลังคิดว่าเราไปเราไปหกขุมนรกเลยดีปะ เหลือทีมเดียวแล้วเนี่ย แลนสล็อตสองโอเค ถ้าแลนสล็อตสองดาวงั้นเราจะเอานี่ออก นี่ ใช่ปะ ก็นี่ใส่เออแบบนี้ดีกว่าแล้วโยกของให้แลนสล็อตเว้ย เพราะไงเขาก็เป็นห้าบาทอย่างนี้ เออ much better ไหวป่าวะ น่าจะไหวชิล อืม ปัง สบายแล้ว น่าจะที่หนึ่งว่ะคนที่เหลือตายกันหมดแล้ว โลเลยนะ อย่างงี้ ไม่ค่อยจะเจอนะ หมดตูดนะ ไม่สามดาวรอบนี้ มันเล่นตัวเหมือนเราอ่ะ มันก็เล่นไฟ <laughs> คอมมันเบียดกันนะเด คอมมันเบียดกันมันก็ไม่สามดาวอะเด ไม่ประสบความสำเร็จในการทำสามดาว แต่เรามีตัวห้าบาทสองดาว ก็เลยชนะสบายๆเลย ที่หนึ่งไง เรียบร้อย นี่โคตรเก่ง พรีแลนเซลอต เวลาแรงขึ้นนะผมชอบดูนี้มากแบบว่ามันได้ดาวรัวๆปลดล็อกบัตรผ่านโกโก้แล้วรับขีบได้มากขึ้นเยี่ยมเลยครับ Battle Pass ใช่ไหมอันนี้ รับหมดเลย อ๋อเป็น skin เหรอ ได้ skin
In the name of the wind.
เราได้ผู้บัญชาการอีกคนหนึ่งละผู้บัญชาการคนนี้ทำอะไรได้เลือกฮีโร่ refresh นะครับขุมพลัง อ๋อเอาไว้ reroll หาตัวใน comp โอ้ยก็ดูดีนะแต่ผมว่าต้นเกมยังไงไลล่าก็ทำให้แบบว่าบอร์ดบอร์ดแข็งขึ้นเล่นง่ายขึ้นหน่อยไปกดอีกกดอีกกดอีก เราจะทำยังไงให้สามดาวแบบว่า เราต้องเช็ค comp นะเมื่อกี้คือผมไม่ได้เช็คไงอ๋อแล้วคือเราเล่นอันนี้ครบเราก็จะปลดไลล่าหนึ่งดาวมาเรื่อยๆจนจนสามารถทำแบบไอ้นี้ได้เว้ยทำสามดาวได้เอ้ยไม่ต้องเติมเลยดีจังอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เรา roll ยับเลยรอบเมื่อกี้เก็บเงินเยอะไปเก็บเงินเยอะไปหน่อย คือจริงๆมันไม่ต้องเก็บเงินเยอะเกมนี้เพราะมันได้เงินมันได้เงินค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้วในการเล่นแต่ละด่านดังนั้นก็ roll ไปเลย roll แบบคลั่งเลยแบบปีศาจเลยปีศาจร้ายนัก roll อ่ะ เฮ้ยหรือว่าเราไปลองเล่นทีมที่ราบปะล่ะ ที่ราบนี่โจมตีไวมากน่าสนใจผมว่าน่าสนุกนะครับ อาโป ไม่ใช่อาโปแต่เป็นอาไคนี่ไงเห็นไหมแม่งโหดเว้ยดูดิมันยิงแผงหลังที่แตกอะต้นเกมคือยังไงก็ยังไงโฮโลแกรมไลล่านี่ก็ทำบอร์ดแข็งมากๆครับเฮ้เรารวยอยู่ นี่ปะสัญลักษณ์นี้ปะใช่ อัพเวลหน่อยเว้ย แต่นี่มันเป็น sniper ดิ อ๋อนี่สลับสลับสลับโอเค nice nice ถึกเลยทีนี้พันธมิตรทั้งหมด อุ้ยเขาสองดาวแล้วกูแม่งไม่ roll อีกแล้ว เดี๋ยว roll สองดาวก่อนรอบหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะ roll สองดาวก่อนโอเคปะ เอาเรื่องเอาเรื่องไง เรา roll สองดาวแบบไม่สนเลยนะเว้ย roll อะยังไงก็ต้อง roll อะขออนุญาตเลยขออนุญาตรวย อ่ะอาใครไปก่อนลูคัสมา roll หวานหวานไม่เอาอ่ะเฮ้ยไอ้น้ำแข็งนี่มาเยอะมากเลยนะ นี่โอเดตกว่าจะมาสองดาวแล้ว โอเคโอเคโอเค ต้องรอได้ตัวสี่บาทเมลิซ่าเมลิซ่าเป็น sniper ตัว fighter เหรอ เอาแพนด้ามาก่อนแล้วกันมาบ่อยเหลือเกิน หยิน no นี่ไงเอาแล้วปีศาจร้ายนักโรมาแล้วน้อง อ้าวสามดาวอย่างนี้ โดนรอบหน้าเดี๋ยวคือโดนละรอบนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่รอบหน้าแพนด้าสามดาวพวกเองโดนละอาไคไงอาไคนักยืนแถวหน้าอยู่แล้วมันเอามา hybrid comp ได้แหละเพราะว่าเรามีนี่ไงเนี่ยเห็นปะเอามาใช้กับซิวานานได้ซิวาน่าเอออาไคสามดาวอย่างไรเขาก็ยืนยืนได้ดีครับดูโกนอันนี้โดนกรู หมับเข้าให้ สามดาวแล้วสบายสบายเดี๋ยวรอได้อีกตัวหนึ่งแล้วเราจะเอาอันนี้ออกนะหวานหวานเนี่ยสบายเฮ้ยมันสามดาวง่ายมากเลยว่ะเราอยากได้เลยผมเล็งไปที่ตัวสี่นะ เป็น summon sniper ก็คิดว่าน่าจะเป็นกายภาพเฮ้ยแต่ป้องกันยกกลุ่มก็น่าสนใจอาใครเลยสามดาวเล่นเอิดเลยน้อง โหแล้วดูดิ ดูใครดิ ใครจะไหวสามดาวตัวแทงต้นเกมมันบ้ามาก มันปีศาจร้ายมาก เกมไม่รอดแน่เพราะผมอัพเวลเว้ย อัพ แล้วผม roll เพื่อหาตัวสี่บาท คือตัวสี่บาทอะมาเยอะแต่ไม่ใช่ตัวที่จะใช้อะเดี๋ยวซื้อไปก่อน ซื้อเพื่อลดฟู เฮ้ยนี่ไงกินิเวียโอ้โหกว่าจะมาน้อง โหแต่อาใครแบบเขาค้ำให้โคตรดีอ่ะคุณดูดิ ตัวสามดาวมันทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god โหตัวนี้เขาเป็นเวท เป็นเวทใจนักเลง เป็นเวทที่อยู่ข้างหน้า อ่าแทนเลย สี่ละ ตีไวจืดอะตีไวจืดจืดอะโอเดตให้สามดาวไปไหม โอ้ชีต bro damn สามดาวน้องเสริงใหญ่เลยเด็ เฮ้ย ใครจะเอาอาใครลงเลือดเจ็ดพันสองอ่ะ บ้าไปแล้ว เฮ้ย เลือดมันเพิ่งลดไปพันเดียวเอง เขาตายจะหมดบอร์ดแล้วน้อง ดับไฟไง ดับไฟไง คนนี้เขาติดไฟมาเขาชนะต่อเนื่องมาแต่เขาต้องมาแพ้อาไคสามดาวของเราเด็ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วเด็ ลูคัสสองดาว นี่ก็ขึ้นเวลได้ ส่วนหน้าไม่นี่สักทีอุ๊ย ตัวนี้แม่ง มันคือ skill ของ commander เขาเหรอที่เปิดมาแล้ว stun เลยแรงนะ เอาจริงแผงหลังเราสะดุ้งอยู่อะโอ้โห แต่เขาไม่ไหวเลยว่ะ ไม่ไหวแบบไม่ไหวอะไม่มีทางไหวอย่างแน่นอนอะเอาเรื่องจัด เฮ้ย ต้นเกมได้แทงสามดาวผมว่าเล่นง่ายมากเลยนะ ลูคัส โอ้เซวาน่าสองดาวสักที เฮ้ย ผม roll รอบรอบ creep ทำไมวะ จะได้ตังค์ คือถ้าเราเก็บเงินไว้เราไม่ roll เราจะได้ดอกเบี้ยเยอะกว่าไง นี่ไงตัวห้าบาทมาละ เป็น summon เหมือนกันด้วย เอาเอามาใส่แทนตัวนี้ ก็ใส่ใครอะกินนิเวีย น้องเป็นเวทจริงเหรอวะ สุดยอดมนตรา ที่แต่มันต่อยแรงจัดแล้วมันฮิวด้วย แต่ไม่รู้ work ไหม ถ้าแพ้ก็แปลว่าไม่ work แค่นั้นแหละเนี่ยดูต่อยเป็นวันเลย ไม่ตายนะ อุ๊ย เอาเรื่อง เฮ้ยแต่ผมอยากได้นั่นอ่ะไอตัวสี่บาทของคอมนี้อ่ะ ชื่ออะไร นี่ไงเมลิซ่า ใช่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  อันนี้สิของจริง damage เป็นอะไรอ่ะ damage เป็นเวทเหรอ โหนี่ขนาดไม่มีของแม่งไม่ไหว ไม่มีใครไหวอ่ะ แล้วใส่ summon มาด้วย เราก็จะได้ตัวฟรีโอ้นี่ไงเราได้เมลิซ่ามาแล้ว บ้ามากแล้วแลนสล็อตมา จี จี bro เอ่อ จี จี เรียบร้อย เมลิซ่าสองดาวแต่เมลิซ่ามัน damage อะไรวะ เมลิซ่ายิงรัวมากทุกคน เรียบร้อยอย่างนี้ เละหมด พระเอกมา มีอโปแบบมาฮาหนึ่งตัว แต่มันฮาแบบฮาแบบโหดอ่ะต้องจบแล้วเหรอ โดนสามดาวตบ เพราะมันโหดไปเปล่าวะ ไอไออาอาไม่ใช่อโปผมเรียกอโปตลอดมันชื่ออาไคอาไคสามดาวนี่มันเอาเรื่องอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดูผมเล่นกันคร่าวๆไปเกมสองเกม ผมรู้สึกว่าเกมมันทำสามดาวง่ายมากเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีความซับซ้อนเข้าใจยากอะไรเลย ก็คือเราก็เลือก comp ที่อยากเล่น แล้วก็ซื้อตัวลง roll ตัว อัพดาวตบชาวบ้าน เอ้ยมันเล่นง่าย เล่นง่ายกว่าที่คิดมาก แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ผมว่าสนุกดีต่อให้เป็นคนที่ไม่เคยเล่น Mobile legends Bang Bang มาเนาะ ก็ยังเข้าใจเกมได้ไม่ยากนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยได้รู้ skill ตัวอื่นมากเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าถ้าเล่นต่ออีกนิดนึงก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมลองโหลดกันมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ตรง description แล้วก็ปักหมุดนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมมาสนุกกัน เกมเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลย ยังมีเซียนไม่เยอะ ผมคิดว่าเรามาเป็นเซียนในเกมนี้กันได้ แล้วนอกจากนี้นะครับผมยังมีโค้ดมาให้ผู้เล่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกรอกให้ดูไปเลย เริ่มมานะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ตัวเองอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตรงตั้งค่าขวาบน เห็นใช่ไหม แล้วไปที่โค้ดแลกรางวัลนะครับ แล้วก็กรอกโค้ดนี้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงปักหมุดด้วยนะครับ จะเป็นโค้ดนี้ แล้วกดตกลง โชว์แลกเป็นสำเร็จเรียบร้อย โค้ดนี้ต้องบอกว่ารีบกรอกนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะ นี่เราได้เป็นกล่อง Heap Surprise เอ็ม จี MCGG นะครับ ใช้ทันที ฮะ ได้อะไรวะ ไม่ผมเกลือ ไม่นะ ทุกคน ใครได้อะไรอย่าลืมมาขิงกันด้วยนะเพราะว่าผมเกลือไปแล้ว ผมเกลือเปิดได้แล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วง ไม่มีใครเกลือเหมือนผมแน่นอน <laughs> เศร้าจริงๆ และอย่าลืมมาเจอนะครับใน Make Chess Go Go S b a c Grand Lunch นะครับผม เกมสนุกเล่นง่าย สามดาวโคตรง่ายเลย อย่าลืมโหลดกัน